โอ้รถแตงอ้โ้มาจะมาจมาดกันด้วน่บูโดนไม่ได้าบน่ะโอเคม่มามามาบน้องก่ยดอนฟตท่บังสัดโอบงดบ้โนบงบร์บังบก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมคนดูเห็ุอะไรไหมใช่ครับผมมีเพจแค่ศูนเพจ แต่ว่าวันนี้ผมไปเว็บปั๊มเพชรมาแนะนํานั่นก็คือเว็บ easy ad shop ในเว็บก็จะมีสูมบัตรทุมันนี่สุ่มอ d โคตรแรง ID ปักธง ID หมวกเอ d แอเดีลดาล็อกของแรงนะครับผมแล้วก็สูมเพชรฟรีไฟลนะครับผม แน่นอนครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มเพจฟรีไฟขั้นตอนแรกเราก็ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับซึ่งเราสามารถเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ได้เลยหรือจะสมัครเข้าสู่ระบบกับทางเว็บเลยก็ได้ครับวิธีเติมเงินเข้าเว็บก็จะมีทั้งทัวเลตแล้วก็ธนาคารนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเติมผ่านทัวเลตนะครับผมง่ายๆครับผมใส่เบอร์ใส่จำนวนเงินแล้วก็กดยืนยันการโอนเลยครับพอโอนเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์เราแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราโอนไปนะครับผมนี่ก็ผมเรียบร้อยมาครับผมได้เวลาสุ่มเพรของเราแล้ว การสุ่มแต่ละครั้งจะใช้15แคดิตนะครับผมมาครับผมไม่ต้องพุดพพัมทำเพลงจัดไปเลยครับผมกล่องแรกฟึบ68เพโอ้โหไม่ได้รางวาลัลไม่เป็นไรครับผมวันนี้ผมเติมา100แคดิตนะครับผมไปต่อเฮ้ยโอ้โหคนดู1,800เพร 1, เฮ้ยมันออกง่ายจังวะ หรือว่าเว็บมันจะบั๊กว่าคนดูใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จะลืมรีบไปส่งมันะครับผมยิงอยู่ใต้คลิปเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่พอว่ะคนดูเราไปต่อกันเลยดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บหกสิบดเพชรโอ้โหไม่มาลายเดิมเลยไม่เป็นไรครับผมไปต่อครับโอ้ยี่สิบห้าเครดิตว่ะ ก็ยังถือว่าดีนะครับผมไปต่อโอ้โหไม่ได้รางวัลแม่งหลอกให้เราดีใจหรือเปล่าวะไปต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห3,697เ็ดพจวะคนดูเฮ้ยแม่งบักปะวันเนี้ยออกโคตรง่ายโอ้โห บางทีเว็บอาจจะบั๊กก็ได้นะครับคนดูคนดูก็จะรีบไปสุ่มกันนะครับนีอยู่ใต้ชิปเลยนะครับผมพอสุ่มเสร็จเราก็เลื่อนลงมานะครับผมมันก็จะมีรางวัลที่เราได้นะครับผมประบัติการสุ่มแล้วก็กรอบรหัสบัตรไปใส่ในเว็บเติมเกมเลยนะครับผมใส่เข้าไปเลยนี่ครับผม1,800พรเพจใส่เข้าไปเลยครับผมนี่ครับผม3697รยเ้เพจเรียบร้อยนะครับเพจก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย5 6 7 1ันรเพจฝากก็ได้นะครับผม

Oke, oke, oke. Ya, yeah, rainbow rainbow he like you. Oh, he like hey. you. I have a uh, two I want ice wall if you want. I have one ice wall. I have one okay, ice wall. Okay. <coughs> I think uh, what in Thailand this place? Hmm? Number rock is what? Apa? Oh. Gudang halam. Gudang halam. Mak, gudang halam masuk. Gudang halam. Gudang yeah, Halang. Yeah. Ha. -la. Gudang Gudang Halang. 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 Ha ha oh ada angin ya. Yeah. Oh ada angin. Ha oh, ha yeah. Oh, yeah, yeah. gudang Halang. Oh, gudang Halang. Oh ya ya. Gudang Halang, gudang yeah. Halang. Iya. Oh. Go to Brazil, kill kill him, kill them, kill them. Ya. Yeah. Bahaya. Canda bahaya. guys, canda guys. Enggak mungkin Eh kisah. Brazil belum dilatih loh. Yes. Enemy, eh, enemy. Oh, enemy, oh, oh. Oh, enemy. enemy.

Oh beli oh. lo beli lo beli em lo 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 lo. Woo. Berhenti. Nice. Gua yang di encu, Sabar gua. gue. Ini ujian. Gua betah betah konten. anjing gua di encu kiri kali dia nembak. Kenapa lu kunyasar gua cuy? Do you have UAV? Yeah I have. Hey, Nenek. No, no, oh. Malau. Hey. Oh. Oh. Oh careful. One support, one one okay, I don't have phone, no. me too, me That's using uh, Oh, careful, you go. I don't have ice wall. <coughs> I have <coughs> Wow. Ah, <coughs> oh, okay. <coughs> Bercanda, bohong deh, cok. Oke, okay. Okay. okay, Let's go. Oke, okay, yeah. <coughs> l อ t s ีเอ็นเอ่อไอ้ดีเอ็นมีวะทูบอมไอ้ดีเอ็นมีย่าไอ้ดีเอ็นมีทู Let's go นี Get ชิอามวยบ้ามวยบ้มันจอดสองคันนะไม่รู้ว่ามีตัวบบหมวยบ้ะน่าจะไม่มีนะ What หมวยบ้า What is หมวยบ้า I don't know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  เอ้ยมันเ่ามันเ่าเออมันยู่เทมมันอยู่เทม o k o k o k ที่เ i อเดียูใช่กิ t ตันดมเป็นโอ้แตกโอ้มาจะมาดึกับเรโบ้มัยิงไว้แบนอ่ะมันอยู่เทิงไอติงมันอยู่เทิงวสโอ้โอเคอเมามมาช่บ้าบปึดนอกันตัวซ้ายดาวไม่รู้ว่าผ่นหรือเปล่าโอ้ไอแฮปตัวมินีเอ่อ

Let's go, let's go, let's go, let's go, Ya, go, let's go, let's go, gua go, yeah, let's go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 , you you Ya, ya. You, you. You number one. You know Bangsut? let's go, enemy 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 enemy, enemy, enemy. Enemy, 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 enemy. go, go,

Ayo, Oh, is bang, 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 one more, one more. You know bang, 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 people Like you bang, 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 good, bang, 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 Oke okay, bangsat! Bangsat, No, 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 no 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 bang! bet bang, bang! bang, bang! bang, bang! Bangsat bang, bang. Okay? bang yeah. no, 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 no no bangsat bang, bang! Oke, bang, bang! Ini bang, bang! Oke, bang, bang! Oke, bang, bang! Oke, bang, no bang, no, okay? bang, bang! Bangsat, bang, Oke, Bangsat Oke, toxic

จิงกิลทูเจ็ดพังค์สเก็บบ <lava>. ุก <es voir> ็ประมาณนี้ครับผมห้องซ้อมหรือว่าทัวร์นาเมนต์ที่เปอร์เซอร์เอ้ยที่เปอร์เซอร์อะไรที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนะครับก็จบแล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน